สุภาษิตบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ แปด คนที่ทวีทรัพย์สมบัติของตนด้วยดอกเบี้ยและการขูดรีดก็ได้รวบรวมทรัพย์นั้นไว้ให้ผู้ที่เมตตาคนจนข้อนี้บอกว่าใครก็ตามที่พยายามเพิ่มทรัพย์สมบัติของตัวเองอย่างไม่ซื่อสัตย์สุดท้ายเขาจะสูญเสียทรัพย์สมบัตินั้นไปเยเรมีย์บทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ สิบเอ็ด บอกว่าเหมือนนกกระทาที่ฟักไข่ซึ่งมันไม่ได้ออกเองคนที่ได้ความมั่งมีมาอย่างไม่เป็นธรรมก็เป็นเช่นนั้นพอถึงวัยกลางคนมันก็จะพรากจากเขาไปพอถึงตอนปลายของเขาเขาจะกลายเป็นคนโฉดเขลาก็คือนกกระทาเนี่ยมานั่งฟักนั่งฟักนั่งฟักไข่แต่ว่าไม่ใช่ไข่ของตัวเองนะพอมันโตขึ้นมาเป็นนกชนิดอื่น <laughs> แล้วในสุดมันก็ไม่เรียกเราว่าเป็นแม่มันก็บินจากไปเหมือนกันอย่างนั้นเลยคนที่พยายามหาความมั่งคั่งมั่งมีแบบไม่ยุติธรรมแบบขี้โกงสุดท้ายไอ้สิ่งที่หามานี้มันจะจากเขาไปและสุดท้ายปลายทางของเขาจะกลายเป็นคนโฉดเขลาเป็นคนโง่เขลาตอนที่เนหมีหนุนใจให้ประชาชนสร้างกำแพงเยรูซาเล็มหลังจากที่ถูกทำลายไปแล้วก็ตกไปเป็นเชลยเจ็ดสิบปีในบาบิโลนหลังจากกลับมาเนหมีหนุนใจให้ประชาชนสร้างกำแพงหลังจากที่กำแพงก็เริ่มถูกสร้างขึ้นมาปรากฏว่ามีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก็คือคนอิสราเอลได้ไปขูดรีดดอกเบี้ยจากพี่น้องที่กลับมาร่วมกันสร้างกำแพงนั้นดังนั้นพอประชาชนก็โอ้โหดอกเบี้ยก็แพงเหลือเกินลองสร้างกำแพงอีกเงินก็ไม่พอใช้แล้วยังจะโดนยึดลูกยึดเมียอีกอะไรเนี่ยดังนั้นพวกเขาก็เลยหยุดสร้างกำแพงดังนั้นพอเนหมีทราบข่าวก็เลยโมโหมากในเรื่องนี้ว่าโอ้ท่านทำไม่ถูกท่านไม่ควรที่จะขูดรีดดอกเบี้ยสูงๆแพงๆกับพี่น้องเหล่านี้เนหมีก็ตำหนิพวกเขาในยอห์นบทที่สองพระเยซูเข้าไปในพระวิหารแล้วก็ได้ล้มโต๊ะพวกแลกเงินในพระวิหารเพราะคนเหล่านั้นได้เอาเปรียบคนยากจนที่เข้ามานมัสการพระเจ้าในพระวิหารก็คือว่าเวลามาที่พระวิหารครั้นจะถวายทรัพย์ให้กับพระวิหารพวกปุโรหิตก็ตั้งกฎว่าต้องใช้เงินของพระวิหารเท่านั้นเงินอื่นมันไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์แล้วก็เขาก็เลยให้พวกของตัวเองเนี่ยไปตั้งโต๊ะแลกเงินแล้วก็แลกแพงๆเช่นเอามาร้อยหนึ่งแลกได้ยี่สิบบาทอะไรเงี้ยเอามาร้อยบาทแลกเป็นเหรียญได้ยี่สิบบาทเอาไปหยอดถวายแด่พระเจ้าแล้วไอ้แปดสิบบาทตัวเองก็เอากำไรไปพระเยซูล้มโต๊ะแลกเงินเหล่านั้นเพราะว่าพระเยซูบอกท่านทำพระวิหารของพระเจ้ากลายเป็นถ้ำโจรดังนั้นในพระคัมภีร์หลายต่อหลายตอนชี้ให้เห็นว่าการที่ถือโอกาสเอาเปรียบผู้อื่นในยามที่เขาขัดสนลำบากหรือเดือดร้อนเนี่ยเป็นการทำขัดน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยอย่างยิ่งในข้อนี้ชี้ประเด็นว่าสำหรับคนเหล่านั้นที่เพิ่มพูนทรัพย์ของตนด้วยการเพิ่มดอกเบี้ยและการขูดรีดอันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยก็คือเขากำลังเอาเปรียบและกดขี่คนจนโดยที่คิดดอกเบี้ยสูงๆแพงๆหรือว่าขึ้นราคาสินค้าแพงๆเมื่อเหตุการณ์ยากลำบากเกิดขึ้นเพื่อทรัพย์สินของตัวเองจะมีมากขึ้นซึ่งในเลวีนิติบทที่ยี่สิบห้าข้อที่สามสิบห้า สามสิบหกโมเสสก็เตือนเอาไว้แล้วว่าห้ามทำอย่างนั้นบอกว่าเมื่อพี่น้องของท่านยากจนลงแล้วก็เขาอยู่กับท่านเขาไม่มีอะไร จะกินแล้วเขาเดือดร้อนมากเนี่ยเขามาขอจากท่านมายืมจากท่านท่านอย่าเอาดอกเบี้ยจากเขาแต่จงยำเกรงพระเจ้าจงช่วยเขาด้วยความรักความเมตตาความห่วงใยไม่ได้หมายความว่าการเปิดธนาคารจะเป็นบาปหรือว่าเอาดอกเบี้ยกับคนที่มากู้เงินนี่เป็นบาปไม่ไม่ใช่คนละประเด็นกันนะครับตอนนี้หมายถึงว่าพอคนเดือดร้อนอย่าฉวยโอกาสนั้นเนี่ยหากำไรจากพวกเขาแต่จงหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับพวกเขาด้วยใจเมตตาเพราะว่าในข้อนี้บอกว่าเขาขูดรีดแล้วก็ทวีด้วยดอกเบี้ยซึ่งหมายถึงดอกเบี้ยที่เอารัดเอาเปรียบเอาที่ไม่สมเหตุสมผลไม่เป็นธรรมซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยแทนที่จะเพิ่มทรัพย์สมบัติให้กับคนที่ทำสุดท้ายแล้วมันจะทำลายคนคนนั้นและจะลดทรัพย์สมบัติของคนที่ขูดรีดเหล่านั้นเพราะว่าสิ่งที่เขากำลังทำนั้นเขากำลังรวบรวมทรัพย์สมบัติให้แก่คนที่พระเจ้าจะอวยพรคนแบบไหนข้อนี้บอกว่าคนที่เมตตาคนจนพระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าคนที่เมตตาคนจนก็ให้พระเจ้าทรงยืมดังนั้นพระเจ้าจะคืนตอบแทนเขาอย่างมากมายวันนี้หากเราฉวยโอกาสเอาเปรียบคนที่เดือดร้อนพระเจ้าจะเอาสิ่งที่เราได้รับมาเนี่ยไปให้กับคนที่เมตตาคนที่เดือดร้อนดังนั้นเราก็รู้แล้วครับว่าควรจะทำยังไงโอ้ดังนั้นโอกาสดีของเราก็คือว่าเมื่อพบคนเดือดร้อนจงเมตตาเขาเพราะว่านั่นเป็นการทำกำไรที่ดีที่สุดทั้งในสวรรค์แล้วก็บนโลกนี้เลยคนโง่เขลาจะเห็นคนเดือดร้อนดังนั้นโอกาสดีที่จะสะสมทรัพย์สมบัติของตนเองอันนั้นไม่ฉลาดเลยเพราะว่าในสุภาษิตเตือนไว้ละทำอย่างนั้นเนี่ยยิ่งทำยิ่งจนยิ่งทำยิ่งหายสุดท้ายที่รวบรวมเอาไว้พระเจ้าจะเอาไปยกให้กับคนเหล่านั้นที่พระเจ้าจะอวยพรก็คือคนที่เมตตาคนจนพระเจ้าจะจัดการกับเขาเองเนื่องจากพระเจ้าทรงควบคุมทุกสิ่งให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าดังนั้นวันนี้การที่บางคนที่กดขี่ข่มเหงชาวบ้านแล้วก็รวยเอารวยเอาเจริญเอาเจริญเอาจงรู้เถอะว่าพระเจ้ามีแผนเกินกว่าที่คนนั้นเข้าใจและเกินกว่าที่เราเข้าใจด้วยสุดท้ายมันจะกลายเป็นพรสำหรับคนของพระเจ้าเรื่องนี้เนี่ยคนที่เป็นคริสเตียนมาพอสมควรสักระยะหนึ่งเนี่ยแล้วก็มองย้อนกลับไปเขาจะเริ่มสังเกตเห็นสำหรับชีวิตของผมมีหลายต่อหลายกรณีซึ่งไม่สามารถยกชื่อมาได้แต่เห็นเลยนะครับว่าคนเนี่ยรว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 ยเอาสุดท้ายเนี่ยอ้าวเหรอสุดท้ายเขาก็ตายไปแล้วก็ไม่ได้ใช้อันนั้นนะแล้วก็ไอ้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นเป็นไปใช้ในงานของพระเจ้าไปใช้ในสิ่งที่เป็นแผนการของพระเจ้าไปสู่คนที่พระเจ้าทรงอวยพรมีเต็มไปหมดเลยดังนั้นวันนี้เนี่ยถ้าคนชั่วร้ายเจริญก้าวหน้ารวยเอารวยเอาใจเย็นๆเก็บเอาไว้ก่อนพระเจ้ามีแผนการที่จะใช้ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นเนี่ยเพื่อคนที่พระเจ้าจะอวยพรแต่อาจจะเป็นคนในรุ่นของเราหรือรุ่นต่อๆไปเราก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในแผนการของพระเจ้าที่ดีเยี่ยมและรอบคอบยุติธรรมแน่นอนดังนั้นทรัพย์สมบัติต่างๆทรัพย์สินต่างๆที่ได้มาด้วยความไม่ยุติธรรมด้วยใจโลภแล้วก็เอาเปรียบคนอื่นสุดท้ายจะถูกนำออกไปเพื่อไปส่งต่อให้กับผู้ที่ทำสิ่งที่ดีในสุภาษิตบทที่สิบสามข้อที่ยี่สิบสองบอกว่าคนดีย่อมทิ้งมรดกไว้ให้ลูกหลานแต่ทรัพย์สมบัติของคนบาปนั้น ถูกเก็บเอาไว้ให้คนชอบธรรมก็เป็นความหมายเดียวกันดังนั้นวันนี้เมื่อเราพบคนที่เดือดร้อนจงกระทำความเมตตาจงทำสิ่งที่มีเมตตาต่อพวกเขาเพราะว่านั่นเป็นโอกาสที่พระเจ้าจะอวยพระพรในชีวิตของเราในอนาคต